ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับสำหรับแรกเนี่ยวันนี้สักหน่อยสิมาพาพี่น้อง สำหรับมือใหม่นะพี่น้องเด้อครับผมสิมา แนะนำวิธีเล็งหนังสติ๊กครับผม สำหรับผู้มือใหม่เนาะสำหรับผู้ ลูกค้าที่ซื้อหนังสติ๊กน้ำเพิ่นสักหน่อยไปแล้วก็ ตอนนี้ครับถ้าบ้านเคยยิงเดี๋ยวเพิ่นสักหน่อยสิพา แนะนำวิธีเล็งครับผม ครับ เราจับแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่จับหนังสติ๊กแบบนี้จับสี่สิบห้าครับผม สี่สิบห้า เราจะเล่นอยู่ใต้ศูนย์ตัวนี้ครับผม เล่นนั่งแท่น เขาเกิดว่าเล่นนั่งแท่นครับผม ระยะนี้ยิงอยู่ประมาณ เจ็ดเมตรครับผมหกเจ็ดเมตรเนาะครับผมประมาณนี้ เล่นนี้ เอาศูนย์ซื้อนี่ครับผม ซื้อใต้ซื้อใต้ตัวนี้ ก็ถือก็จะถือบริเวณนี้ครับผมแถวนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธียิงกันครับผมพี่น้อง ยิงแบบไอ้ทาสี่สิบห้านะพี่น้องเด้อสี่สิบห้าองศาครับผม ยิง ทาคือบ้านเขายิงธรรมดาแล้วครับผม อ่ะจะไปเบิ่งกันครับผม อ่ะครับผมอ่ะเป็นเร่งแบบนั่งแท่นนะพี่น้องเด้อแต่สิพายิงเบิ่งครับผมไปยิงท่าสี่สิบห้าเร่งนั่งแท่นครับผมพี่น้อง อ่ะ หนังสติ๊กไปครับยิงลูกดินนะพี่น้องเด้อ ลูกดินครับผม เอาข้างหลังครับผม อ่ะลองเบิ่งกันลูกแรกถือบ่ ครับ ครับเสียดใต้จักหน้อยพี่น้องอยากรอดๆจักหน้อยอยู่เดี๋ยวถือโยตว่าถือมิน อ่ะ ยับ ลูกนี้หลอดไปเลยครับผมพี่น้อง อ่ะครับ คันนี้ถือถือกำได้พี่น้องดังแปะ เสียด ครับเป็นนกกับคนล้นครับผมพี่น้อง ครับนะยิงแบบเร่งแบบนี้แล้วพี่น้อง แนบใส่แกมเจ้าของแล้วก็เร่งใส่เป้าครับผมพี่น้อง ครับ ครับ หลักเอ่อมาบอกแนะนำพี่น้องหลักการการเร่งเนาะ ครับผมแล้วก็ยิงล่องเบิง ครับ ก็มีถือแน่ บ่ถือแน่ไม่ใช่หรอครับผม ครับ ผู้เพิ่นเก่งอีหลีเพิ่นก็พลาดด้วยกันครับผมแต่ว่าเพิ่นจะพลาดน้อยกว่าเฮาเฮาก็ฝึกเอาครับผม จากมือนึงก็สิบ่พอยิงได้อยู่บ่ แต่อยากได้กินอยู่เด้ ครับ ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ดูพี่น้องจิตถนัดท่าใดก็ ค่อยไปนั่นเอาครับผมพี่น้องฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็รู้ วิธียิงหรอกครับผม ฝึกยิงเป็นแล้วพี่น้องก็ฝึกยิงใกล้ๆครับผมเวลาเข้าไป หยอดขนมเทียก็พ่อหนูของเขาก็ ใส่หนังสติ๊กแล้วทืนมันลด ได้กินครับผมพี่น้อง เอาไปอยากเสียลูกกระสุนก็ เอาหนังสติ๊กนี่ยิงเลย อ่ะเอาซ้ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อเร่งท่านี่เด้อพี่น้อง สี่สิบห้าองศาเนี่ยเร่งจากสายตาเข้าไป ซื้อมุมนี้ มุมนี้แล้วก็ไปใส่ เขาจะเร่งนั่งแท่นเขาก็ใส่ตีนเป้าเขาจะเร่งกลางเป้าเขาก็ ใส่กลางเราเบิ้งว่าตัวใดมันจะถือระยะที่เขายิง มันบ่ว่า ถ้ายิงอีกแบบนึงมันก็สิ ไกลไปเรื่อยอย่างนี้นะพี่น้องเราต้องเร่งเบิ้งครับผม ถ้ามันไกลออกมาก็ เร่งอีกแบบนึงครับผมอ่ะเอาซ้ำนี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามชมแล้วก็อุดหนุนสินค้าไปใช้หน่อยครับผมของยังมีเด้อพี่น้องเด้อครับผมสนใจก็โทรเข้ามาครับผมพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ